เคยสงสัยไหม ทำไมเราต้องกิน เพราะหิวเหรอคะ
เพราะอยากกินครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ สาเหตุที่เราต้องกินก็เพราะว่าเราต้องการพลังงานจากอาหารเพื่อการดำรงชีวิต เช่นการเคลื่อนไหวร่างกายและการเจริญเติบโต
พลังงานอยู่ในร่างกายได้ยังไงครับ
พลังงานนั้นไหลเวียนระหว่างสิ่งมีชีวิตคล้ายกับห่วงโซ่ที่คล้องต่อกันไป เราจึงเรียกการอยู่ร่วมกันเป็นระบบนิเวศที่มีกลไกต่าง ๆ เชื่อมโยงเข้าหากันแล้วมีการถ่ายทอดพลังงานนี้ เรียกว่าห่วงโซ่อาหาร
พลังงานในห่วงโซ่อาหาร เริ่มต้นจากพระอาทิตย์ ต้นข้าวได้รับพลังงานจากส่วนหนึ่งจากกระบวนการสังเคราะห์แสง ถ้าในระบบนิเวศนั้นไม่มีอะไรที่แข็งแรงกว่าเหยี่ยว เหยี่ยวก็จะอยู่บนจุดสูงสุดของโซ่อาหาร
แต่ในความเป็นจริง ห่วงโซ่นั้นไม่มีจุดสิ้นสุดของการถ่ายทอดพลังงาน เมื่อนักล่าที่อยู่จุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารนั้นตาย ร่างกายก็จะเน่าเปื่อย กลายเป็นอาหารของจุลินทรีย์ ถูกย่อยสลายจนกลายเป็นปุ๋ย หรือสารอาหารในดินให้แก่พืช และนำไปสู่การถ่ายทอดพลังงานต่อไป